ยินดีต้อนรับกลับสู่ NG auto review แหล่งรวมทุกเรื่องราวเกี่ยวกับรถยนต์ที่เราจะมารีวิวรถรุ่นใหม่ๆ ด้วยข้อมูลจริงจากการใช้งานจริง และมุมมองที่ตรงไปตรงมาวันนี้เราจะพาไปเจาะลึกกับ มิตซูบิชิ ปาเจโร่ ปี สองพันยี่สิบห้า รถ เอส ยู วี สายพันธุ์แกร่งที่มีชื่อเสียงมายาวนานในเรื่องสมรรถนะการขับขี่แบบออฟโรดความอเนกประสงค์และความทนทานระดับตำนานและในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ มิตซูบิชิ ได้ยกระดับ ปาเจโร่ ขึ้นไปอีกขั้น โดยผสมผสานเทคโนโลยีและดีไซน์สมัยใหม่พร้อมยังคงเอกลักษณ์ความเป็น ปาเจโร่ ไว้อย่างชัดเจน มาเริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกก่อน ปาเจโร่ สองพันยี่สิบห้า ถูกพัฒนาให้ดูโฉบเฉี่ยว และหรูหราขึ้นจากรุ่นก่อน โดยยังคงทรงเหลี่ยมอันเป็นเอกลักษณ์แต่ปรับมุมให้ดูเรียบหรูยิ่งขึ้น กระจังหน้าถูกออกแบบใหม่ ให้มีขนาดใหญ่ขึ้นในทรงหกเหลี่ยม พร้อมพื้นผิวสีดำเงาไฟหน้าแบบเลดดีไซน์คมชัดมากขึ้น และมาพร้อมเทคโนโลยีปรับแสงอัตโนมัติตามความเร็ว และทิศทางการเลี้ยวของรถ ล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วเสริมลุคที่แข็งแกร่ง และยังรองรับสภาพถนนทุกรูปแบบได้ดีชุดโป่งล้อถูกออกแบบ ให้กลมกลืนกับตัวถังเพิ่มความดุดัน โดยไม่ทำให้ดูเทอะทะด้านหลังรถยังคงคอนเซ็ปต์เรียบง่ายแต่ใช้งานได้จริง ด้วยประตูท้ายไฟฟ้า และไฟท้ายเลดแนวนอนที่ยืดออกเพื่อเสริมความกว้างให้ตัวรถราวหลังคาบันไดข้างและแผ่นกันกระแทกใต้ท้องรถล้วนเสริมฟังก์ชัน พร้อมบ่งบอกความเป็นสายลุยตัวจริง ด้านสมรรถนะ ปาเจโร่ ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมขุมพลังหลักสองทางเลือกได้แก่เครื่องยนต์เบนซิน วี หก ขนาด สามจุดห้า ลิตร ให้กำลังสูงสุด สองร้อยแปดสิบ แรงม้าแรงบิด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร และอีกหนึ่งทางเลือกคือเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ สองจุดสี่ ลิตร ให้กำลัง สองร้อยหนึ่ง แรงม้า และแรงบิดสูงถึง สี่ร้อยสามสิบ นิวตันเมตร เหมาะอย่างยิ่งสำหรับสายลุยที่ต้องการแรงบิดต่ำ สำหรับลากจูงหรือลุยทางวิบาก โดยทั้งสองรุ่นใช้เกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดที่เปลี่ยนเกียร์ได้ลื่นไหล และปรับการทำงานตามสไตล์การขับขี่ของผู้ขับ เมื่อขับใช้งานบนถนน ปาเจโร่ให้ความรู้สึกมั่นคงเกินคาดแม้ตัวรถจะมีขนาดใหญ่ระบบกันสะเทือนแบบใหม่ ให้ความนุ่มนวลแต่ยังคงการควบคุมที่ดีเยี่ยม โดยในรุ่นสูงจะมีระบบปรับความแข็งอ่อนของโช้คได้อีกด้วย ส่วนการลุยทางออฟโรดยังถือว่าเป็นจุดแข็ง มิตซูบิชิติดตั้งระบบขับเคลื่อน Super Select ซี ดับเบิลยู ดี สอง ที่ให้คุณเลือกได้ทั้งระบบขับเคลื่อนล้อหลังขับเคลื่อนสี่ล้อตลอดเวลาหรือแม้แต่โหมดเกียร์ต่ำสำหรับเส้นทางทุรกันดารอย่างจริงจังมุมไต่และมุมจากได้รับการปรับปรุง และด้วยระยะใต้ท้องรถ สองร้อยสามสิบห้า มิลลิเมตร ปาเจโร่พร้อมลุยน้ำ และทางขรุขระได้สบายๆ ในเรื่องอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันรุ่นเบนซินจะทำได้เฉลี่ยราว สิบจุดห้า กิโลเมตรต่อลิตรส่วนรุ่นดีเซล จะประหยัดขึ้นที่ประมาณ สิบสองจุดห้า กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับสภาพการใช้งานแม้อาจไม่ใช่ที่สุดในกลุ่มแต่ถือว่าทำได้ดีสำหรับรถ เอส ยู วี ขนาดใหญ่ที่พร้อมลุยทุกเส้นทางแบบนี้ มาต่อกันที่ภายในห้องโดยสาร ปาเจโร่ปี สองพันยี่สิบห้า ได้รับการอัปเกรดครั้งใหญ่ ถือเป็นก้าวกระโดดด้านความหรูหรา เทคโนโลยี และการจัดวางภายในอย่างแท้จริงแผงหน้าปัดเป็นแบบดิจิทัล เต็มรูปแบบมาพร้อมหน้าจอมาตรวัดขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วที่ปรับแต่งได้ และหน้าจอสัมผัส ขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วสำหรับระบบ Infotainment ซึ่งรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายอินเทอร์เฟซ ใช้งานลื่นไหลเข้าใจง่าย และที่สำคัญ มิตซูบิชิยังคงไว้ซึ่งปุ่มหมุนแบบ physical สำหรับปรับแอร์และเสียง ซึ่งเราขอชื่นชมในจุดนี้ จุดที่ทำให้เราประหลาดใจคือเบาะนั่ง ซึ่ง ปาเจโร่ให้เบาะหนังสังเคราะห์มาเป็นมาตรฐาน แต่ในรุ่นสูงจะใช้หนังแนปพร้อมฟังก์ชันปรับไฟฟ้าเบาะอุ่น และระบายอากาศได้เบาะแถวที่ สอง มีพื้นที่วางขากว้างขวาง และสามารถเอนเบาะได้ส่วนแถวที่ สาม ใช่ครับ ปาเจโร่เป็นรถเจ็ดที่นั่ง ขนาดพอเหมาะสำหรับเด็กหรือผู้ใหญ่ตัวเล็กๆ ในการเดินทางระยะสั้นพื้นที่เก็บสัมภาระก็ถือว่ากว้างแม้ จะใช้เบาะครบทุกแถว และหากพับเบาะลงทั้งหมด จะได้พื้นที่มากกว่า หนึ่งพันแปดร้อย ลิตรเพียงพอสำหรับทุกการเดินทางของคุณแน่นอน ด้านความปลอดภัย มิตซูบิชิจัดเต็ม ปาเจโร่มาพร้อมระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน ตามรถคันหน้า Adaptive Cruise Control ระบบช่วยรักษาทางให้อยู่ในเลน ระบบเตือนมุมอับสายตา ระบบเบรกฉุกเฉิน อัตโนมัติ กล้องมองรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศา ระบบเตือนเมื่อมีรถวิ่งตัดหลังขณะถอย และระบบตรวจสอบความเหนื่อยล้าของผู้ขับขี่ ซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้ ปาเจโร่เป็นหนึ่งใน เอส ยู วี ที่ปลอดภัยที่สุดในคลาส มาถึงเรื่องราคากันบ้างรุ่นเริ่มต้นจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านห้าแสน บาท ประมาณ สี่หมื่นสองพัน ดอลลาร์ ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากกับสิ่งที่ให้มารุ่นกลางที่มาพร้อมเทคโนโลยีเพิ่มเติม และชุดแต่งสำหรับ ออฟโรดจะอยู่ที่ราวๆ หนึ่งล้านเจ็ดแสน บาท ประมาณ สี่หมื่นแปดพัน ดอลลาร์ และถ้าคุณอยากได้รุ่นท็อปสุดแบบ Elite เต็มสเปค ราคาจะอยู่ที่ประมาณ สอง ล้านบาท หรือประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ ซึ่งเมื่อเทียบกับ เอส ยู วี ขนาดใหญ่รุ่นอื่น ในกลุ่มเดียวกัน ปาเจโร่ก็ยังถือว่าคุ้มในด้านสมรรถนะและราคา สรุปเลยครับ มิตซูบิชิ ปาเจโร่ ปี สองพันยี่สิบห้า คือการผสมผสานอย่างลงตัวระหว่างความแกร่งแบบรถลุยกับความสะดวกสบาย และความทันสมัยมันไม่ได้พยายามจะเป็นอะไรที่เกินตัวแต่กลับยืนหยัดในความเป็นตัวเอง พร้อมพัฒนาให้ตอบโจทย์การใช้งานในปัจจุบันได้อย่างยอดเยี่ยมไม่ว่าคุณจะออกทริปลุยป่าหรือแค่ไปรับ ส่งลูกที่โรงเรียน ปาเจโร่คันนี้ก็พร้อมลุยไปกับคุณทุกเส้นทางอย่างมีสไตล์และพลัง วันนี้ก็ขอจบรีวิวไว้เพียงเท่านี้ครับ หากคุณชอบวิดีโอนี้ หรือมีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับ ปาเจโร่รุ่นใหม่ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยและอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดรีวิวใหม่ๆ จาก NG auto review ขอบคุณที่รับชมแล้ว เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ